ผมอยู่ข้างๆอาจารย์นวินนะฮะอาจารย์จะวาดภาพม้า lighting แสงสว่างกับภาพ ภูมิประเทศได้สวยมาก
ครับผม
ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกฮะ
ขึ้นครับอาจารย์ฮะ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นอ๋อแล้วก็มีม้าทั้งหมด8 ตัวใช่ไหมอาจารย์
กำลังขึ้นครับผม นะ 8 ตัวใช่
วิ่งกำลังวิ่งอยู่สื่อถึงอะไรอาจารย์สื่อ
กำลังวิ่ง คือสื่อภาพนี้ชื่อภาพว่ามุ่งมั่นนะคือสื่อถึงความว่าเมื่อถ้าเปรียบเป็นคนก็ พอเช้าขึ้นมาก็ต้องออกไปทำงาน
ออกไปใช้ชีวิตไปสู้
พวกม้าพวกสัตว์นี่ก็ ต้องออกไปหากินตอนเช้าอะไรเงี้ย และภาพนี้ม้ากำลังวิ่งเนี่ยหมายถึงเป็นแบบ มีความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะไปถึงจุดหมายอะไรเงี้ยก็เป็นการแข่งขันอะไรเงี้ย
ครับ
ใครจะถึงก่อนใครอะไร
คือเขาเรียกอะไรคนจีนเขาจะชอบใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหมเป็นความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหม่
คนจีนเขาชอบ ใช
เป็นขาขึ้นเป็น
เป็นแปดเลข8ก็เป็นเลขมงคลของคนจีนเขาก็ถือเป็นเลขมงคลแล้ว
ฉะนั้นม้าจะมี8ตัว
ม้ามี8ตัว
จะมีเงาความสวยของภาพอาจารย์ผมดูคือผมก็ความรู้ศิลปะก็มีไม่มากแต่ผมซึมซับว่าผมสัมผัสธรรมชาติได้ถ้าผมดูภาพ
ครับผมครับ
ความสวยและความยากอยู่ตรงไหนอาจารย์
ที่จริงถ้ายากจริงๆเลยดวงอาทิตย์
ในการวาด เนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะ
ใช่
ทำไมฮะอาจารย์ฮะลงการลง
มันต้องให้ดูแล้วมีแสงออกมา
เปล่งออกมา
ใช่
แล้ว
ถ้าไม่ คือถ้าดวงอาทิตย์เนี่ยเราถ้าเราวาดไม่เป็นเราวาด
ครับ
ไม่เก่งไม่ชำนาญมันจะเหมือนไม่มีแสง
ไม่เปล่ง
ไม่เปล่ง ไม่จ้าเขาเรียกมันไม่จ้า
ครับผมดูก็เหมือนกับพระอาทิตย์ก็คือแสงไม่เท่ากันอีกอันนี้สว่างขาวใช่ไหม
กำลัง ครับผม
เหลืองข้างบนก็เริ่มฟ้าใช่ไหมฮะเหลืองกลาง
อ่าใช่ใช่ต้องเริ่มใช่
ซึ่งของจริงคืออย่างนี้
อะของจริงเป็นอย่างนี้ใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วก็แสงอาทิตย์สะท้อนเขาก็ไม่เหมือนกันอีกตรงนี้กับมุมนี้ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ฮะ
อ่า ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันอันนี้เป็นเขาเรียกไล่ step ไม่งั้นมันจะดูไม่ลึกภาพจะดู
มันจะมีมิติ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมฮะมันมีความลึกอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างสะท้อนน้ำขอโทษนะอาจารย์เนี่ย
ครับผม
มีบึงใช่ไหมอาจารย์ทะเลสาบหรือบึง
เป็นเบิงครับครับ
สะท้อนน้ำมาแล้วก็เงาของม้า
อ่า อ่า
ทิศทางก็ต้องได้ใช่ไหมอาจารย์
ต้องได้ฮะต้องดูดวงอาทิตย์เป็นหลักแล้วก็ส่องมาถูกมา
อย่างม้าตัวนี้เงาอย่างนี้ถ้าตัวนี้ก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าเงาจะ อ่าใช่ ใช่ใช่ฮะ
โอ้โห
เหม
นี่สวย
ือนเราไฟฉายส่องมาจากข้างหลัง
ครับ
ครับผม
กล้ามเนื้อของม้ากับเขาเรียกอะไรอนาโตมีม้าใช่ไหมอาจารย์
อ่า ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
สัดส่วนนี่ต้องไม่เพี้ยน
ใช่ต้องไม่
คือไม่ใช่วาดม้าหัวโตเบ้อเริ่มเลยหาง
<laughs>
ก้นนิดเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้คือพวกภาพสัตว์หรือภาพคนเนี่ย ทำไมถ้าสัดส่วนผิดเนี่ย คนที่ดูภาพไปเป็นเขาก็จะดูออก
นี่สัดส่วนผิดไม่ใช่นะไม่เหมือนจริง
มันไม่เหมือน อ่า ไม่
ไม่ธรรมชาติ
มันจะดูออกอ่ะไม่เหมือนดอกไม้ดอกไม้นี่มันเบี้ยวได้ไงทุกต้นไม้นี่มันเบี้ยวได้คดได้
ครับ ครับ
แต่พวกนี้ต้อง
ต้องเป๊ะ
เป๊ะคนไม่รู้จักเขาก็ดูออกถ้าเราวาด
ครับ
ไม่ถูกสัดส่วน
โอ้โหนี่อาจารย์วาดแบบนี้มานี่สวยมากนะคือดูแล้วบางคนเครียดๆกับงานกลับบ้านมาดูภาพนี้เนี่ยคือคุณจะ
ครับผม
Calm down อะเขาใช้คำว่าสงบลงนะฮะสงบลงใจจะสงบลงมุ่งมั่นเห็นความเห็นมิติไกลๆสัมผัสธรรมชาติแม้อาจจะไม่มีเวลาไปเที่ยวธรรมชาติจริงๆอาจารย์ภาพนี้เราขาย
ครับผม ครับ ขาย
ในงานใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตั้งไว้เท่าไหร่ฮะอาจารย์ฮะ
ภาพนี้ตั้งไว้200,000
200,000
ครับผม
ทุกปีอาจารย์วาดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ก็ไซส์นี้ตลอด
สุด ลูก
ไซส์มาตรฐานไม่
ค้าเป็นใครฮะนักธุรกิจ
ส่วนมากจะเป็นนักธุรกิจ
หรือ ที่มาซื้อนะฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
ครับผม
ไหนจะกรอบอีกนะครับนี่ครับคือความสวยงามก็
ครับผม
คุณผู้ชมอยากจะไปชมก็ไปชมได้นะครับที่ จัดงานที่โรงแรมมนเทียนนี่คือส่วนหนึ่งนะครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับยังมีภาพอื่นๆสวยๆนะฮะคุณนิรชาพาไปชมฮะอาจารย์สมานอธิบายครับเชิญครับ
ครับผมครับ
ค่ะอาจารย์สมานก็นั่งคุยกับเราเนี่ยนะคะ แต่ละภาพสวยทั้งนั้นค่ะ แล้วก็แตกต่างกันไป แต่ที่แน่ๆที่เหมือนกันอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกรอบสวยมากเข้ากับภาพเลยเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อไปบางทีเอาไปใส่กรอบเองโอ้โหจากภาพสวยๆบางทีดูไม่ได้เลยนะคะ <laughs> วิธีการเลือกกรอบแล้วก็ในงานนี้เนี่ยเราขายไปพร้อมกรอบเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ฮะใช่คือ ศิลปินเขาจะดูออกฮะดูรู้ ว่ากรอบชนิดไหนใส่เข้าไปแล้วจะทำให้ภาพนั้นสวยขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ดู เรามองไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราจะมองไปเราจะเห็นภาพก่อนเลย
ค่ะ
บางภาพถ้าใส่ไม่เป็นก็จะเห็นกรอบก่อน
โดดออกมาจากภาพเลย
กรอบสวยกว่าภาพอะไรประมาณนี้
ค่ะ
<laughs> จะเห็นกรอบก่อนนี่เสียเลย
ค่ะเสียราคาด้วยบางที
เสียราคาเสีย หมดนะฮะ
คุณวิสารอาจารย์มีเคล็ดลับว่า
คุณค่าคุณค่า
อย่าซื้อกรอบก่อนรูปนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะใส่กันไม่ได้อย่างรูปที่ทางซ้ายมือของดิฉันนะคะก็กรอบกับรูปเข้ากันมากสวยมาก
อืม อืม
ครับ
เริ่มจากรูปแรกเป็นรูปอะไรคะอาจารย์สมาน
ครับ อันนี้ชุมนุม คือชุมนุมเทวดาเลยประมาณอย่างเงี้ยฮะ
เป็นพุทธศิลป์เหรออาจารย์
ค่ะ
เป็นพุทธศิลป์ฮะเป็นพุทธศิลป์
ก็
เขียนด้วย
เขียนด้วยอะคริลิกฮะ
สีอะคริลิกเหรอฮะทองทองอย่างนี้
แล้วก็ ตัดเส้นเป็นลายไทยเป็นภาพไทยเป็นภาพ
ละเอียดมาก
อ๋อดำๆเนี่ยนะ
เป็นสีทองทองอะฮะทองทอง
ทองทองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ครับ
ครับ
รูปต่อมาสวยมากนะคะเรือสุพรรณหงส์
อันนี้ อาจารย์ประหยัดทิพวรรณ นะครับอาจารย์ประหยัดทิพวรรณท่าน
ครับ
เขียนด้วยเกลียง
โอ้โห
เกรียงแต้มสีเงี้ยนะอาจารย์
ก็ถือว่าสุดยอดของ
ที่
เทคนิคและวิธีการเขียนด้วยเกลียง
ซึ่งยาก
ยากมาก
อืม
เพราะเกลียงก็เหมือนกับเกลียงฉาบปูนอะแต่เล็ก
ฮะ
ค่ะ
บางทีคุมยากใช่ไหมอาจารย์
ๆอันเล็กๆฮะ
ต้องค่อยๆไป
ยากกว่าภูกันเยอะ
คือต้องชำนาญจากผู้กันก่อน
อ๋อ
แล้วก็พัฒนาไปถึงตรงนี้
อ๋อ โอ้โห
แล้วก็มีน้อยคนนะที่เขียน
ที่ทำได้ใช่ไหม
ครับที่ทำได้
ค่ะ
อันนี้คือ เป็น
สุวรรณหงษ์
เรือสุพรรณหงส์
มีแสงอาทิตย์ออกมาด้วย
เรือสุพรรณหงษ์ แล้วก็ข้างหลังเป็นพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้ว
อืม โอ้โห
แล้วก็แสงอาทิตย์นี่เจิดจ้าเลยใช่ไหมฮะอย่าง
ครับ
ค่ะ
ที่อาจารย์นวินพูดเมื่อกี้นะฮะมีพลัง
ครับ มีพลังประกาย
ดูแล้วมีพลังดูแล้วมี พลังออกมาให้เห็นว่า
ครับ
พระอาทิตย์นี่
เจิดจรัสออกมา
เจิดจรัสออกมายิ่งใหญ่
ซึ่ง อันนี้ผมเดานะผมว่าน่าจะเป็นแสนนะอาจารย์
เท่าไหร่คะ
ใช่ไหม
จริงๆก็ไม่ถึงนะฮะ
ไม่ถึง
นั่น
ท่านอยากทำบุญนะฮะ
เหรอฮะ ทำไมท่านตั้งราคาใจดีขนาดนั้นอ๋อ
ท่านอยากทำบุญคือ
อ๋อ
คือทำให้สภากาชาดเนี่ยขอให้ขายได้เท่าไหร่ก็ได้
ก็เงินก็เข้าอะนะคะ
ท่านพูดอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าผมมามองดูว่า ราคาที่ คนที่จะซื้อได้ก็ประมาณนี้แล้วก็ตั้ง
ครับ
ท่านไม่ห่วงเรื่อง
ค่ะ
ครับโอ้ความจริงคือถ้าพูดตามฝีมือประสบการณ์ชั้นครูเนี่ยอาจารย์ฝรั่งวาดอย่างนี้หลายแสนเลยนะฮะใช่ไหมฮะ
ราคา ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แต่คนไทยเราเหมือนกับว่า
ครับ ครับ
ทำเพื่อสังคมอ่ะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ทำบุญรายได้ก็ให้สภากาชาดใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่
กรอบก็สวยนะคะไปด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ครับ
อันนี้มันส่งรูปนะฮะ
อืมใช่
กรอบอย่างที่พูดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันต้องทำเราดูแล้วมันต้อง
ไปด้วยกัน
ทำให้รูปสวยด้วย
ครับ
ค่ะ
ทำให้รูปสวยกว่าปกติด้วย
ครับ
โดด
เด่นออกมา
เด่นขึ้นแล้วมิสเตอร์โรสวาดเองไหมคะรูปต่อมา
อ๋อไม่ฮะ
<chuckles>
<laughs> อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ฮะลูกศิษย์ที่วาดฮะเป็นอันนี้ภาพสีน้ำ
อ๋อลูกศิษย์ของอาจารย์ ค่ะ
ฮะ
ดอกไม้เป็นกุหลาบป่ะอาจารย์
ครับครับเป็นดอกกุหลาบฮะ
กุหลาบนะ
อืม
กุหลาบ
สวยให้
ครับเป็น
รูปต่อไป
แหม
สีน้ำ
แน่นอนว่าเป็นรถตุ๊กๆนะคะ
รูปอันนี้บรมครูสีน้ำเลย
อ๋
อ๋อนี่สีน้ำเลย
นะสีน้ำฮะ
อ
แล้วเขียนได้อย่างนี้เหรอฮะ
<laughs> ฮะสุดยอดนะอาจารย์วสันต์นิยมสมาน
โอ้โห
ท่านเป็นคนวาดรูปนี้ก็
คลาสสิกมาก
คลาสสิกมากฮะ
ค่ะ
ตุ๊กๆเดี๋ยวนี้ก็หาน้อยด้วย
คลาสสิกมาก
เอ๊ะอารมณ์
สะท้อนความเป็นไทยเนอะ
แตกต่างกับสีน้ำมันเนาะ ในฐานะที่เราเป็นคนมอง
นะ
มันดูเหมือนจริงมากกว่าป่ะคะ
feeling
มันเบาสบาย คนดูอ่ะมันรีแลกซ์นะฮะสีน้ำเนี่ยมันจะ
ครับ ครับเขาบอกเขียนสีน้ำไม่สวยเขาเขียนยากเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
โอ้
ใช่ไหมฮะ
สีน้ำ
คุณเคยเรียนวาดเขียนสมัยก่อนใช่ไหมอยู่
ฮะ
ค่ะ
มัธยมอ่ะเขียนไปแล้วออกมาอาจารย์กำหนดอีกภาพหนึ่งคุณวาดเสร็จมันเป็นอีกภาพหนึ่งอ่ะ
ใช่
<laughs> สีมันไม่เหมือนกัน
แล้วมันต้องผสมสีให้เป๊ะนะคะแล้วสีน้ำเวลาเอาไปไว้ที่บ้านเนี่ยต้องมีการหุ้มเป็นกรอบออกมาใช่ไหมไม่งั้นโดนน้ำละลายเลยนะคะ
ฮะ ฮะ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ครับ ครับ
อืม
เอาละครับคุณผู้ชมฮะนี่คือบางตัวอย่างนิดเดียวเท่านั้นเองที่เรามาแสดงในรายการซึ่งงานจริงๆเนี่ยเขามีตั้งประมาณ 500 กว่าภาพนะครับมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่หลายขนาด
ครับ500ภาพ ครับ 500 ครับ
มีทั้งภาพคนภาพพระสงฆ์พุทธศิลป์มีภาพสถานที่ท่องเที่ยวทะเลดอกไม้มีครบหมดเลย
ทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยศิลปิน มากันด้วยหัวใจ เพื่อเอาผลงานที่ตัวเองตั้งใจมาทำแล้วขายได้ เอาเงินเข้าสภากาชาด ใช่ไหมฮะ เงินนี้ก็จะไปช่วยพี่น้องประชาชนคนยากไร้ คนซื้อไม่ใช่ได้แค่ภาพ ได้บุญด้วย
อืม
เพราะช่วยหลายต่อนะครับช่วงสุดท้ายครับคุณหญิงครับมีอะไรจะฝากบอกพี่น้องประชาชนนะเชิญนะ
ก็ในนามของสภากาชาดไทยดิฉันก็ต้องขอขอบคุณสถานีโทรทัศน์สีโมเดิร์นไนน์ ทีวีที่ได้อนุเคราะห์เวลาให้กับสภากาชาดไทยมาออกการประชาสัมพันธ์เพื่อการกุศลในการจัดงานนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบแล้วก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนให้ทุกท่านที่ชมรายการและประชาชนทั่วไป ที่มีความรักในศิลปะได้มา ได้มาชื่นชมกับงาน หรือมาซื้อภาพหรือมา ดูเฉยๆก็ได้นะคะ แล้วก็ในงานยังมีเวิร์กช็อป ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ซึ่งศิลปินจะมาเขียนภาพสอนภาพนะคะ และให้ความรู้
ครับ
หากสถาบันใดต้องการที่จะมาประชุมเป็นหมู่เหล่า ก็ติดต่อได้ที่ โรงแรมมนเทียน และหรือที่สำนักงานจัดหารายได้ เราก็ยินดีที่จะให้ชมฟรีนะคะ
ครับ
ไม่เสียเงินค่ะ
ครับ
อยากให้มากันเยอะๆนะคะเพราะว่าปีหนึ่งก็จัดหนเดียว
ครับ ครับ
อืม
นะคะ และเป็นงานศิลปะที่มีค่ายิ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถึงวันที่2นี้นะคะรีบหน่อย2กันยายน
ครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านนะครับ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่
ให้เกียรติร่วมรายการนะครับ
ค่ะ
ะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้สนใจงานภารกิจของสภากาชาดสนใจงานศิลปะของศิลปินที่ทำทั้งหมดเนี่ยทำด้วยหัวใจคือบางท่านพอได้ยินว่าจะมาร่วมงานแบบนี้ก็ตั้งใจว่าตั้งใจทำมาเฉพาะบางทีรายได้เขาไม่คิดมากแต่คิดว่าขายได้ก็เอาเงินให้สภากาชาดไปช่วยผู้ยากไร้อีกมากมายที่รอการช่วยเหลืออยู่นะครับวันนี้เราเป็นผู้ให้วันหน้าเราอาจจะเป็นผู้รับก็ได้ครับนี่คือโอกาสหนึ่งที่เราจะให้กับสังคมครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามถึงปัญหาที่ที่ข้าข้องใจ สับสนสงสัยให้ทุกคนเข้ามา เจอกันตรงนี้จะมีคำตอบให้กับปัญหา ทิ้งเรื่องราวหนักใจเป็นสุขใจ บ่ายนี้ มีคำตอบ